بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้อง ผู้ศรัทธาทั้งหลายครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกร ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมตตาพวกเรานะครับให้พวกเราสามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนผ่านพ้นไปอีกหนึ่งวันและก็อีกหนึ่งคืนนะครับซึ่งวันนี้เรายังมีคุณลักษณะของบ่าวของเราที่มีอีมานนะครับอีกชนิดหนึ่ง ในภาษาอาหรับเนี่ยเรียกว่า อัลคุชูอะ อัลคุชูอะอัลคุชูอะแปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าการนอบน้อม นะครับซึ่งคำว่าคุชูอะเนี่ยเป็นการงานที่ใช้หัวใจ หมายความว่าหัวใจของเราเนี่ย มีความนอบน้อม ยอมสยบ ให้แก่ความจริง นอบน้อมให้แก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกับการให้ความยิ่งใหญ่ นอบน้อมแล้วนะพร้อมกับการให้ความยิ่งใหญ่ต่ออัลลอฮ์ และเราจะต้องกลัวอัลลอฮ์ในเวลาเดียวกันและในเวลาเดียวกันนั้นเราก็รักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยนี่คือลักษณะของคนที่มีอีมานใช่ไหมครับอัลลอฮ์ตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่า อะลัมยะนิลิลลซีนะอามานูอันตัคชะอะกุลูบุฮุมลิซิกริลลาห์ อัลลอฮ์ถามเราว่ายังไม่ถึงเวลาอีกหรือ ใช่ไหมครับยังไม่ถึงเวลาอีกหรือสำหรับบรรดาผู้ที่มีอีมานเนี่ย ถึงเวลาอะไรพี่น้องถึงเวลาที่หัวใจของเขาจะยอมที่จะสยบยอมที่จะนอบน้อมยอมที่จะปฏิบัติตาม กับการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะมานะซะละมินัลฮักและยอมปฏิบัติตามยอมจำนนต่ออะไรพี่น้องต่อความจริงที่ถูกประทานลงมา ใช่ไหมครับวะลายะกูนูกัลลซีนะ อูตุลกิตาบะมินกับลอัลลอฮ์บอกและอย่าได้เป็นเหมือนเยี่ยงบรรดาชาวคัมภีร์ก่อนหน้าพวกเจ้านะ แปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้หัวใจของเราจะต้องยอมนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้รีบ อย่าทำเหมือนบรรดาชาวคัมภีร์ทำไมพี่น้องอัลลอฮ์บอกฟะตอละอะลัยฮิมุลอามัด คัมภีร์ถูกประทานลงมาเนี่ย ทั้งเตารอตทั้งอินญีลเนี่ยแต่บรรดาคนเหล่านั้นก็ไม่สนใจไม่ปฏิบัติตามไม่ศรัทธาไม่เชื่อมั่น ปล่อยเวลามันผ่านไปเนิ่นนาน เกิดอะไรขึ้นพี่น้องฟะกอซัตกุลูบุฮุม สุดท้ายแล้วหัวใจของพวกเขาแข็งกระด้าง ใช่ไหมหัวใจแข็งกระด้างแล้วอัลลอฮ์บอกว่าวะกะซีรุมมินฮุมฟาซิกูนโดยเหตุนี้คนส่วนมากในบรรหมู่บรรดาชาวคัมภีร์พวกเขาจึงเป็นพวกใครพี่น้องฟาซิกคนชั่วคนที่ไม่ดีคนที่ฝ่าฝืนดังนั้นการนอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นการงานที่ยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนจำเป็นจะต้องมีเพราะเราจะไม่สามารถมีอีหม่านที่สมบูรณ์ได้จนกว่าว่าเราจะเป็นคนที่นอบน้อมยอมจำนนต่อความจริงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเหตุนี้ พี่น้องดูนะว่าจำเป็นไม่จำเป็นสำคัญไม่สำคัญขนาดไหนเนี่ยการนอบน้อมเนี่ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีความจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติในละหมาด เห็นไหมละหมาดเป็นเสาหลักของศาสนาใช่ไหม หากว่าเราทิ้งละหมาดเนี่ยเราไม่ใช่มุสลิมไม่ใช่ผู้ศรัทธาใช่ไหมและเช่นเดียวกันหากว่าเราละหมาดโดยไม่มีความนอบน้อมละหมาดของเราก็ใช้ไม่ได้ ใช่ไหมครับอัลลอฮ์บอกว่าในกุรอานว่าไงพี่น้องอัลลอฮ์บอกกอดอัฟละฮัลมุมินูนแท้จริงบรรดาผู้ศรัทธาพวกเขาได้รับกับชัยชนะแล้ว ผู้ศรัทธาแบบไหนพี่น้องอัลลอฮ์บอกถึงลักษณะของผู้ศรัทธาสิบชนิดด้วยกัน และชนิดแรกคือ อัลลดีนะฮุมฟีศอลาติฮิมคอชิอูนบรรดาผู้ศรัทธาคือบรรดาผู้ที่เมื่อพวกเขาอยู่ในละหมาดเนี่ย พวกเขามีสภาพที่นอบน้อมฉะนั้นการนอบน้อมเป็นลักษณะของคนที่มีอีมานและเป็นลักษณะของคนที่ละหมาดด้วยความนอบน้อมเป็นลักษณะที่เขาจะได้รับกับชัยชนะ สองท่านรอซูลเตือนให้ระวัง คนที่ละหมาดโดยที่ไม่มีความนอบน้อม ถึงขนาดที่ว่ายกตัวอย่างว่าคนที่ละหมาดเป็นยังไงพี่น้องไม่มีความสงบไม่มีสมาธินะไม่มีความสงบนิ่งไม่นอบน้อมแปลว่าละหมาดแล้วมองซ้ายมองขวามองรูปที่ท่าสัจดะห์ มองไปบางคนก็มองไปข้างบน ซ้ายที ขวาทีนี่นอบน้อมไม่แบบนี้ ไม่นอบน้อมไม่มีสมาธิไม่มีความสงบเป็นยังไงพี่น้องรอซูลสอนบอกว่ามาบาลุอักวามินยัรฟะอูนะอับซาระฮุมอิลัสสมาฟีศอลาติฮิม ตอนรอซูลบอกนี่มันอะไรกันนี่พวกเจ้าทำอะไรกันเนี่ย คนที่เวลาขณะที่เขาอยู่ในละหมาดเขาเหลือบสายตาไปมองบนฟ้า และรอซูลก็พูดย้ำพูด หนัก สำหรับคนที่ปฏิบัติพฤติดังกล่าวและรอซูลก็พูดต่อบอกว่าลายันตะฮุนนะอันดาลิกนี่พวกเขาจะหยุดทำไหม พวกเขาจะหยุดไหมการที่ละหมาดแล้วมองไปซ้ายมองไปขวามองไปบนฟ้าเนี่ยแต่รอซูลบอกว่าเอาละตุคตะฟันนะอับซารุมหรือจะรอให้ดึงลูกตาออกมาก่อน ฮะแสดงว่าการนอบน้อมในละหมาดจำเป็นไหมพี่น้องจำเป็น แม้ขนาดว่ามองซ้ายมองขวามองบนมองล่างไม่ได้ใช่ไหมครับถึงขนาดที่มะมุมเวลาที่มะมุมเนี่ยบางคนนี่รีบจ้ะ อิหม่ามยังไม่ทันได้ลุกกัวยังไม่ทันลงสุญูดมะมุมลงไปแล้ว ใช่ไหมครับแล้วสาเหตุที่เรียกอิหม่ามเพราะอะไร สาเหตุที่เรียกคนที่นำยืนละหมาดข้างหน้าว่าอิหม่ามเพราะว่าอะไร เพื่อที่จะให้คนข้างหลัง ปฏิบัติตามคนที่อยู่ข้างหน้านำข้างหลังตามตามแปลว่าข้างหน้าไปก่อนแล้วข้างหลังค่อยตามแต่ถ้าเร็วกว่าล่ะหรือแข่งกันเนี่ยยิก ภาษาใต้เรียกว่ายิกแปลว่าให้เท่ากันเลยเนี่ยเท่ากันก็ไม่ได้นะพี่น้องมะมุมที่ตามอิหม่ามเนี่ยจะต้อง อิหม่ามลงปุ๊บก็ลงแบบว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ได้ ให้อิหม่ามลงไปก่อนอัลลอฮุอักบัรพอบัรปุ๊บเราค่อยลง ขนาดว่าอิหม่ามลงไปสุญูดเนี่ยตามรายงานหะดีษบอกว่ายังไงพี่น้อง ว่าท่านรอซูลเนี่ยบรรดาซอฮาบะห์จะไม่ลงไปสุญูดจนกว่าจะเห็นท่านรอซูล ลงไปอยู่ในท่าสุญูดแล้ว พอท่านรอซูลลงไปในท่าสุญูดแล้วบรรดาซอฮาบะห์ที่ยืนอยู่ข้างบนถึงจะลงตาม ใช่ไหมครับฉะนั้นคนที่แข่งกับอิหม่ามเป็นยังไงพี่น้องคือคนที่ไม่มีความนอบน้อมไม่มีคุชูในละหมาดท่านรอซูลบอกอามายัคชาอะฮัดุกุมอิซารอฟะรอซะฮุกับลัลอิมามท่านรอซูลบอกคนที่เขารีบยกเงยศีรษะก่อนอิหม่ามเนี่ยเขาไม่กลัวหรือ ไม่กลัวอะไรพี่น้องอายะญะอัลลอฮุรอซะฮุรอซะฮิมารเอาซูเราะตะฮุซูเราะตะฮิมาร เขาไม่กลัวหรือว่าอัลลอฮฺตะอาลาจะเปลี่ยนหัวของเขาให้เป็นหัวของลา ฮิมารแปลว่าลา สัตว์ชนิดหนึ่งคือลานะหรือไม่กลัวเรื่องอัลลอฮฺตะอาลาจะเปลี่ยนจะสาปตัวของเขาทั้งตัวให้เป็นเป็นลา แสดงว่าการนอบน้อมเป็นสิ่งที่จำเป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขณะละหมาดแล้วจะหากว่าเราละหมาดแบบไหนพี่น้องปรุบปรับปรุบปรับปรุบปรับ เห็นเมื่อไหร่พี่น้องนี่ละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ย ใช่ไหมครับปรุบปรับปรุบปรุบปรับปรุบไม่มีความนอบน้อมอย่างเด็ดขาดแล้วจะได้อะไรพี่น้องรอซูลจึงบอกว่ารุบบะกออิมินฮัดดุฮุมินัน อะไรพี่น้องจากการ คนบางคนที่เขาเหน็ดเหนื่อยจากการละหมาดนะลุกขึ้นมาละหมาดในยามค่ำคืนสิ่งที่ได้คืออะไรมีแต่ความเหน็ดเหนื่อยไม่ได้ผลบุญเอามาจากไหนล่ะท่านรอซูลบอกอินนัรรจุละลายันซอริฟุวะมากุติบะละฮูอิลลาอุชรุศอลาติฮีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาละหมาดจนกระทั่งละหมาดเสร็จเนี่ยผลบุญที่ได้เนี่ย ในตอนท้ายแล้วเนี่ยคนบางคนได้เพียงแค่หนึ่งส่วนสิบ สมมติผลบุญของการละหมาดสมมติว่ามีสิบความดีสมมติแต่ไม่ใช่หรอกสมมติว่าสิบความดีคนบางคนละหมาดเสร็จแล้วได้ผลบุญแค่ความดีเดียวคนบางคนที่สุดได้ หนึ่งส่วนเก้า ใช่ไหมเช่นมีเก้าความดีได้ไปหนึ่งคนบางคนได้ซุมุนได้หนึ่งส่วนแปดได้หนึ่งส่วนเจ็ดได้หนึ่งส่วนหกได้หนึ่งส่วนห้าได้หนึ่งส่วนสี่ได้หนึ่งส่วนสามของความดีบางคนได้ครึ่งหนึ่งของความดีของการละหมาดเพราะอะไรเพราะไม่มีความนอบน้อมในขณะละหมาดโดยเหตุนี้หากว่าเรายิ่งมีความนอบน้อมมากยิ่งเท่าใดเราจะยิ่งได้รับผลบุญตอบแทนมากยิ่งเท่านั้นและการนอบน้อมยังเป็นการงานแรกที่จะถูกเก็บกลับไปจากบรรดา มนุษย์เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวบอกว่าอัวลุมายุรฟะอุมินฮาซิลอุมมะอัลคุชูอ์ฮัตตาลาตะรอฟีฮาคอชิอาท่านรอซูลบอกสิ่งแรกที่อัลเลาะห์ตะอาลาจะเก็บกลับไปนั่นคือความนอบน้อมจนกระทั่งว่าเจ้าท่านจะไม่เห็นว่ามีใครเลยสักคนที่เป็นคนที่มีความนอบน้อมดังนั้นการนอบน้อมจึงมีคุณประโยชน์มีความประเสริฐหลายประการหนึ่งในนั้นก็คือหากว่าเราเป็นคนที่นอบน้อมต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาการนอบน้อมจะทำให้เราเป็นคนที่กลัวอัลเลาะห์ เมื่อเรานอบน้อมแปลว่าหัวใจของเราเนี่ยจะรู้ถึงความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ใช่ไหมเราจะต้องยอมถึงความยิ่งใหญ่รู้ว่าอัลลอฮ์ตะอาลาเฝ้ามองอัลลอฮ์ตะอาลาทรงตรวจสอบอัลลอฮ์ตะอาลาทรงเห็นทรงได้ยินนั่นแปลว่าเมื่อเรานอบน้อมแปลว่าเราจะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสองคนที่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเป็นคนดี เป็นคนที่ยึดมั่นในศาสนาเพราะถ้าหากว่าเขาไม่ยึดมั่นหากว่าเขาไม่ดีเนี่ยเขาไม่นอบน้อมต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรอกครับประการที่สามการนอบน้อมเป็นการงานที่จะทำให้อัลลอฮ์ตะอาลาลบล้างความผิดให้แก่เราและทำให้ความดีงามที่เราปฏิบัตินั้นยิ่งได้รับผลบุญมากยิ่งขึ้น การงานใดที่เรายิ่งมีความนอบน้อมมากยิ่งเท่าใดความดีงามที่ได้ตอบแทนนั้นจะยิ่งมากยิ่งเท่านั้นประการถัดมาการนอบน้อมจะเป็นการงานที่ทำให้เรารอดพ้นจากการถูกลงโทษและจะทำให้คนคนนั้นได้รับการยกฐานะที่สูงส่งเมื่อไร เมื่อวันกิยามะห์และการนอบน้อมยังเป็นการงานที่จะทำให้หัวใจของเราห่างไกลจากการ แข็งกระด้างคนที่อยากที่จะให้หัวใจของเขาอ่อนโยนนะไม่อยากมีหัวใจที่แข็งกระด้างจงเป็นคนที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานอบน้อมต่อความจริงที่อัลลอฮฺบอกเอาไว้ในอัลกุรอานนอบน้อมต่อสิ่งที่เราซูลได้สั่งใช้แปลว่าปฏิบัติตามนะครับและการนอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังเป็นสิ่งที่จะทำให้ชัยฏอนไม่อยู่ด้วยแปลว่าคนที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺชัยฏอนไม่อยู่ด้วย ใช่ไหมคนที่นอบน้อมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะเขากลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชัยฏอนไม่อยู่กับคนที่กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการนอบน้อมต่ออัลลอฮฺยังเป็นการงานที่จะทำให้เรานั้นได้รับการตอบแทนที่ไหน สวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้น การงานที่เรากล่าวมาทั้งหมดกี่คืนแล้วพี่น้องสิบสามคืนแล้วเนี่ยเป็นการงานที่ทำไปแล้วจะได้สวรรค์เป็นการตอบแทนทั้งหมดเลยฉะนั้นเราไม่อยากได้สวรรค์เลย หรือเราอยากไปอยู่นรก ฮะหรือเราอยากไปยืนอยู่ตรงอัศฮาบุลอาราฟยังไม่รู้ว่าความดีความชั่วเท่ากันเนี่ยไม่รู้จะไปซ้ายจะไปขวาจะไปนรกจะไปสวรรค์เนี่ยเราอยากไปไหนถ้าเราอยากไปสวรรค์เรายึดมั่นและปฏิบัติความดีงามที่เราเรียนกันมาทั้งสิบสามคืนให้ให้ดีงามให้สมบูรณ์และขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาพวกเราช่วยเหลือพวกเราให้เราได้รับได้รับกับความดีงามและความสะดวกง่ายดายในการปฏิบัติอิบาดะห์ในเดือนรอมฎอนด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เพียงผู้เดียวศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีวะศอฮบิฮิวะซัลลัม